สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ In Garden Hut Cafe นะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดดอนหวาย นครปฐมของเรานี่เอง ไม่ไกลมากเลยค่ะ เดินทางไม่ไกลมากเลยจากบ้านเราไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว ไปกันเลย หาที่นั่งกันค่ะว่าเราจะไปนั่งตรงไหน นั่งโซนไหน ซุ้มไหนนะคะ เพราะว่ามันมีสองฝั่งให้เราเลือกว่าเราจะนั่งฝั่งไหน เป็นไงคะ บรรยากาศร่มรื่นดีไหม มีต้นไม้สองข้างทางเลย จะอยู่ในสวนมะพร้าว จะมีต้นมะพร้าว ต้นหมากนะคะ ก็คือปะปนกันไป แล้วก็จะมีกล้วยมงกล้วยไม้ ก็คือจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศกัน ไปกันเลยค่ะ และนี่เราก็กำลังจะเดินตามสาวๆไปนะคะ สาวๆข้างหน้าเขาก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน กำลังถ่ายคลิปแล้วก็กำลังหาดูว่าเขาจะนั่งซุ้มไหนเหมือนกันค่ะ ยังเลือกไม่ได้เลย อันนี้เราเดินไปก่อนนะคะ นำหน้าไปก่อนว่าเราจะไปนั่งซุ้มไหน บรรยากาศคือดีค่ะ อากาศไม่ร้อน ก็คือสามารถพา เอ่อ ญาติๆหรือว่าครอบครัวมานั่งชิลๆได้ค่ะ ฝั่งนู้นจะมีซุ้มอีกนะ ฝั่งนู้นก็มี มี มี มีซุ้ม มีซุ้มใหญ่ ซุ้มใหญ่มีให้นั่ง หกถึงเจ็ด คนก็มี ก็จะมีซุ้มใหญ่ซุ้มเล็ก แล้วแต่ละซุ้มเขาก็จะมีพัดลมให้คนละหนึ่งตัว ซุ้มละหนึ่งตัวก็คือมีให้ ก็คือถ้าเราร้อนเราก็แค่เปิดพัดลม แค่นั้นค่ะ มีฝั่งซ้ายด้วยนะ อันนี้เรา เราได้ที่นั่งแหละ เนี่ย เราจะนั่งตรงนี้กัน ฝั่งนู้นก็มีซุ้มอีกนะ ถามว่าเยอะไหม ซุ้มเยอะไหม ก็ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือ เอ่อ พอนั่งได้ อันนี้น่าจะประมาณครอบครัวเล็กๆ สามสี่ คน แล้วเราก็จะสั่งอาหารกัน เราก็จะสั่งยำวุ้นเส้น ส้มตำทะเล แล้วก็สเต็กหมูนะคะ อาหารของเขา อาหารของเขาไม่เยอะ ไม่หลากหลาย เพราะว่าของเขาเหมือนคาเฟ่เล็กๆ เหมือนให้คนแบบมานั่งชิลๆ เฉยๆอะค่ะ ประมาณนี้ เป็นไงคะ สีนมชมพูน่าทานไหม และแล้วอาหารของเราก็มาเสิร์ฟ จะเป็นขุยปู อันนี้ขุยปู จะมีสอดไส้ปูอยู่ข้างในนะคะ แล้วมา มาพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ พร้อมกับผักสลัดค่ะ ให้เรากินคู่กัน บอกเลยว่าแซ่บมาก กรอบสุดๆ ต่อมาจะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณมาเสิร์ฟ แล้วก็จะเป็นส้มตำทะเล ส้มตำทะเลแบบใส่ปลาร้า แต่ว่าปลาร้าเขาไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่มาก็เป็นสเต็กมาเสิร์ฟค่ะ อันนี้จะเป็นสเต็กหมูนะคะ แบบมีเดียมนิดนึง อันนี้โอเคได้อยู่ อร่อยอยู่ค่ะ อาหารเขาจะมีนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากจะเน้นเป็นเครื่องดื่ม พวกน้ำปงน้ำปั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ของทานเล่น กับข้าวจะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ามันเป็นคาเฟ่นั่งชิลๆเฉยๆ ไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ แต่ว่าก็ ก็ได้อยู่ สำหรับใครที่อยากมานั่งชิลๆนะคะ แบบมาเที่ยววัดดอนหวายอย่างเงี้ย พอมาเที่ยวเสร็จแล้วปุ๊บเราอยากนั่งพักก่อนค่อยกลับบ้านเนี่ยก็นั่งคาเฟ่ได้เลย เพราะว่ามันอยู่มันอยู่ตรงลานจอดรถพอดี ไม่ไกลค่ะไม่ไกลสำหรับใครที่อยากมาก็เดินทางมาวัดดอนหวายได้เลยนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้เราทานเสร็จแล้วแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน อันนี้มีที่ให้ล้างมือด้วยนะ ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสวนต้นกล้วย แล้วก็จะมีคลองเล็กๆ มีผักตบชวาอยู่ในคลอง ปลาเยอะอยู่นะคะทุกคน ปลาอยู่ในคลองน้ำมันอาจจะไม่ใส แต่ว่ามีปลาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไปค่ะ กลับบ้านกัน ขณะนี้เวลาน่าจะประมาณสี่โมงหรือห้าโมงเย็นค่ะ ที่เราจะกลับบ้านกันก็คืออากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย แล้วก็จะมีผู้คนเข้ามาใหม่เหมือนกันค่ะ ดูท้องฟ้ามีก้อนดำๆด้วยมันแต่ฝนไม่ตกนะคะ วันนั้นฝนไม่ตก ก็เลยนำบรรยากาศภาพสวยๆบรรยากาศดีๆมาให้ทุกคนได้ดู เป็นไงคะน่ามาเที่ยวไหม ได้อยู่นะคะทุกคนร่มรื่นดี ไม่ร้อนแล้วก็นี่สำหรับครอบครัวก็กินเสร็จเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์กัน เรากำลังจะไปจ่ายเงินกัน ส่วนค่าอาหารถามว่าแพงไหม ไม่แพงนะคะ ถ้าสำหรับนี่ก็ก็ถือว่าไม่แพงมาก ก็คือพอได้อยู่หารหารกัน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ แบบพอจับจ่ายได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก็คือสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองลองดูว่าคาเฟ่แถวนครปฐมมีที่ไหนบ้าง บอกเลยว่าคาเฟ่แถวนครปฐมนะเยอะมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเที่ยวตรงไหน ไปคาเฟ่ตรงไหน เพราะว่ามันเยอะจริงแล้วไปยังไม่หมด เพราะว่าเราจะไปอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีมันนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ตังค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามไปแล้วก็ถ่ายคลิป หรือนำรูปนำภาพนำคลิปนำบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ